เตรียมรับพร วันนี้ ตรงกับวันที่ 14 มีนาคม วันพฤหัสบดี โบราณถือว่าเป็นวันครู วันพฤหัส วันแห่งการเรียนรู้วิชาทั้งหลาย ก็จดจำกันมาว่าถ้าเรียน เริ่มวันนี้ จะทำให้มี ปัญญาดี จำได้ไวจำได้มาก ฉลาด นะ บอกวันครู วันครูจริงๆไงเนี้ย ไม่ใช่วันครู 16 มกราแล้ว ภายในหนึ่งอาทิตย์ วันพฤหัสนี่เหมาะแก่การ ที่จะใฝ่หาความรู้ ต่างๆทั้งหลาย เริ่มต้นที่ดีว่างั้น โบราณนี่ถึงขนาดโบราณหมายถึงพุทธกาลเลยนะ จะส่งลูกส่งหลานไปเรียนตักกศิลานี่ ออกจากบ้านจากเรือนวันพฤหัสอย่างนั้นเลยนะ ไปเรียนจะได้จบ นะ โบราณนี่ช่างจดช่างจำ ช่างมีคติ มีทางให้นึกให้คิด มีเหตุมีผล เหมือนว่า จะสอนให้ รู้จักจดรู้จักจำ ไม่ใช่ทำไปตาม อารมณ์ทุกวันอย่างเงี้ยนะ วันนี้นึกจะทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ยนะ เขาก็เลย เอาแบบไหม เอาแบบเอาอย่าง ก็เขาก็ไปแอบดูคนดี ไปแอบดูคนฉลาด คนนี้นี่ฉลาดนะ จดจำอะไรได้แม่นยำนิสัยดีกิริยามารยาทดี เป็นเพราะเขามี ทฤษฎีในการใช้ชีวิตอย่างไร ไปแอบดู อ๋อคนนี้นี่ จะแต่งหนวดแต่งเครา ไปศึกษาหาความรู้เรื่องอะไร เขามีเคล็ดลับ เขาจะออกวันพฤหัส นะ ต้องแต่งหนวดแต่งเคราด้วยนะ พามาแขก แต่งหนวดแต่งเครา น้ำมันพร้าวลูก มันแผบ แล้วก็ออกไป พร้อมกับสิริ เขาเรียกว่าสร้างสิรินะ ทำอะไรก็บวกด้วยสิริ สิริมงคลนั่นเอง แขกก็ใช้คำว่าสิรินะสิริสิริเนี่ย เป็นภาษาแขกเลยละ ไทยเราเอามาใช้นี่ตามแบบเขานะไม่ใช่ภาษาไทยเรา สิริ สิริมหามายา เป็นแขกนี่เป็นประเทศเก่าแก่ก็เลยมีสิริต่างๆทั้งหลายให้จดให้จำ ตำนาน ตำมานาน อะไรที่ตำนานๆมันจะละเอียด น้ำพริกนะ น้ำพริกแกงหรือจะ ตำข้าวตำแป้งเนี่ยตำนานๆตำนาน คือสิ่งที่ละเอียด สิ่งที่นุ่มนวลเนียน มันเนียนเพราะตำมานานแล้ว เพราะประพฤติปฏิบัติกัน สังเกตสังกากันมานานแล้ว ดูแล้วว่า คนนี้มีสิริ เขาทำอย่างนี้นะจะไปร่ำไปเรียนยังเลือกวันนะ ไม่ใช่ไปไม่เลือก วันนี้อย่าทำอย่างนี้ วันนี้ให้ทำอย่างนี้ ก็เลยเชื่อโบราณ จะบานบุรี มันมีเหตุมีผลไปหมด บานเจ้า บานบุรีในที่นี้อย่าแปลว่ามันไม่ดีนะ อะไรที่มันบานแสดงว่า มันเบิกบานมันผ่องใส เชื่อโบราณ บานบุรีเมืองนั้นจะเป็นเมืองที่มีความเจริญ มีความเบิกบานผ่องใสเกิดขึ้น ด้วยว่ามีแบบมีครูนั่นเอง ในการประพฤติปฏิบัติ เหมือนที่เราใส่บาตรเนี่ย ก็บานบุรีเหมือนกันลองใส่กันทั้งประเทศดูดิ แสดงว่าอุดมสมบูรณ์นั่นแหละมันถึงจะมีใส่กันทั้งประเทศ ไอ้มีใส่กันเป็นหย่อมๆเนี่ยแสดงว่ามันยังไม่ ไม่อุดมสมบูรณ์ มันยังไม่บานทั้งแผ่นดิน บุรีแปลว่าเมืองบุรีแปลว่าเมือง เมืองที่เบิกบานเมืองที่ผ่องใสเมืองที่อุดมสมบูรณ์ ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ต่างๆทั้งหลายเนี่ย นะ เขาก็เลยจะมีการทำนายเห็นไหม ทำนายไทยทักจากนางสงกรานต์ นะนั่นก็ตำนาน นางสงกรานต์ปีนี้ชื่อมโหธรเทวีนะ ปีขาน ไอ้ปีมะโรง ตอบมะโรง ปีมะโรงนะนู่นนะเริ่มสงกรานต์นะ ปีมะโรงที่นางมโหธรเทวี นะ เป็นนาง สงกรานต์ เป็นไง นอนมา โอ้สบาย <laughs> นอนมาสบาย นอนมาบนหลังมยุรา นกยูง นอนมาบนหลังนกยูงสัตว์พาหนะไม่ขี้ริ้วขี้เหร่แล้ว ปีเนี้ย สัตว์พาหนะคือสัตว์ที่สวยที่สุดคือนกยูงนะ มีแววขน มีแววหาง แล้วก็มาด้วยปีก เมื่อลงดินก็มีขางามอีก ขายาวเหลือง นะ แข้งงาม ขนงาม สัตว์พาหนะของมโหธรเทวี แม่นางนอนมาเลย ไม่ได้นั่งขี่มาไพ่หลังมานะ นอนมา โหทัดดอกสามหาว ผักตบชวา ผักสามหาวเนี่ย ประเทศไทยเรียกผักตบชวา <laughs> ประเทศไทยเอาพันธุ์มาจากชวาโน่น มาเลเซียใช่ไหมแถวแถวโน่นนะเกาะชวามั้งนะ เห็นดอกมันสีม่วงสวย เอามาโอ้เอามาไม่กี่ต้นนะ200 ปีมันแผ่เต็มเลย ต้องทำลายผักตบชวากันอย่างนี้นะ แต่จริงก็ดีนะ มันฟอกน้ำให้สะอาด เนี่ยดอกสามหาว ทัดโถ มือขวาถือจักร จักรคืออาวุธ กลมทรงกลมมีหยัก หมุนไปที่ไหนแหลกลานที่นั่นความคมของจักร จะปั่นมารขาดหมด มาร ฝ่ายมารฝ่ายมูทั้งหลายเนี่ย จะแหลกลานนะ เทพจะชนะ ธรรมะจะชนะอธรรมปีนี้ เพราะถ้าว่ามีจักรเป็นอาวุธแล้วก็แถมมือซ้ายนะ ตรีศูล สามง่าม อาวุธทั้งคู่เลยสองมือ ไม่มีถือหอยสังเลย <laughs> จักเอาไม่อยู่แทงด้วยสามง่ามเลยง่ามเดียวก็อยู่แล้วจริงๆอ่ะหอกทวนน่ะแต่นี่สามง่ามนะตรีศูล หมัดแรกไม่ตายซ้ำสองนี่เรียบร้อยซ้ำทีเดียวสามรูเลย ปราบมาร เหตุที่รู้ว่ามาปราบมารเพราะเอ้า นกยูงก็เป็นสัตว์ฝ่ายธรรมะ นกยูงนี่เป็นสัตว์ประจำชาติ ของอินเดียนะอินเดียถือเป็นสัตว์ประจำชาตินะ แล้วเสร็จแล้วจักรอีกเหมือนกัน จักรประจำธงของอินเดียนะ แดนพลตะแดน พุทธภูมิ คืออินเดียเองธงชาตินะ ธง ใส่ธรรมจักรนะ มีธรรมะกับจักร จักรเป็นกงล้อ อยู่ในธงทั้งที่เขาถือฮินดู ถือฮินดู ลัทธิ ฮินดรี ฮินดูเนี่ย ฮินดู สินธุมาจากแม่น้ำสินธุ คนที่อยู่ลุ่มแม่น้ำสินธุ เรียกคนฮินดู ก็เลยตั้งชื่อลัทธิของคนที่ใช้ชีวิต ในแถวลุ่มน้ำสินธุว่าเป็นพวกฮินดู ตำนานมาอย่างนั้น พวกนี้นะเป็นไงมีจักรอยู่ในธงชาติ สัตว์ประจำชาติเป็นนกยูงอีก ภารัตภารตะ เนี่ยเขาจะเปลี่ยนชื่อจากอินเดียเป็นภาระเนี่ย ถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษและอ่านเขาจะได้ว่าภาระตะนี่แหละ ภารตะคือว่านักพรตนักบวช แดนแห่งธรรมะ เป็นดินแดนแห่งธรรมะ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ จะลงมาตรัสรู้ที่ประเทศนี้ ทุกพระองค์ไม่มีการหลุดมาตรัสรู้ที่อุตรดิตถ์ ไม่มี หรือจะไป ประเทศอื่นไม่มี เขาถูกกำหนดมาด้วยกฎของจักรวาล ด้วยจักรวาล ดินแดนตรงนั้นมีไว้เพื่อพระพุทธเจ้าเลยว่างั้นนะ นั่นแสดงว่าถ้าดูจากนางสงกรานต์แล้วเป็นธรรมะไง เป็นธรรมะ ถืออาวุธมาปราบอาธรรมนะ มันได้ระวังนะพวกสายโมสายมั่วต่างๆทั้งหลายหรืออธรรมคือสิ่งที่มันผิด สิ่งที่มันไม่ตรงไม่ใช่นี่ ไม่ใช่อุชุปฏิปันโนนี่ คงจะมีการ ไม่มอมไม่เมากันมากมายนะ มอมเมา ไหวตุ๊กตุนตุ๊กตากันไป ขาดเหตุผลขาดปัญญา ทุกบุคคลพ้นทุกข์ด้วยปัญญาคือเหตุผลทำอะไรไม่ให้มีเหตุผลมีผล ตรงนั้นให้เชื่อในปัญญาให้เชื่อเรื่องความจริงคือเหตุผล ทำชั่วได้ชั่วนะเหตุที่ทำชั่วจึงได้รับผลชั่ว เหตุที่ทำดีจึงได้รับผลดี ให้เชื่อตรงนั้นตรงนั้นแหละคือปัญญา ที่จะนำไปสู่การพ้นทุกข์ไม่ใช่ตุ๊กตุนตุ๊กตา ถือผีถือสางกันไป มันก็ไม่พ้นทุกข์ผีเองมันยังรอบุญจากมนุษย์นะมนุษย์ไปไหว้ผีอีกทีหนึ่งมันอะไรกันแน่ เนี่ยขาดเหตุขาดผล ไม่ได้อะ นะพระพุทธเจ้ามาถอน อะไรที่มันผิดผิดคืออันนี้แหละ ให้มันถูกมันตรงขึ้นมา จริงแล้วโอ้ผีเหล่านั้นอ๋อ จัดเป็นภพภูมิที่ต่ำจากมนุษย์ลงไปคือเปรตอสุรกายเดรัจฉานสัตว์นรก เนี่ย พวกนี้ ไม่เก่งไปกว่ามนุษย์ สร้างสิริมงคลทั้งหลายไม่เป็น ไม่ได้ นางกวักไม่ได้ถือศีลห้าอะไรแล้ว ปูนพลาสเตอร์ทาสีดื้อๆนี่แหละเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น นะ กุมารทองรักยมเอ้ย บวชเณรก็ยังไม่ได้ สู้กับเณรฤดูร้อนฤดูหนาวก็ยังไม่ได้ ไม่ถือมันมากกว่าถือเณรอีกอย่างเงี้ยไม่ได้ นั่นแหละ ถือว่าเป็นอธรรม ไม่ใช่ธรรมะเป็นอธรรม ไม่ตรงกับความเป็นจริงอะแปลว่าไม่ธรรมะแปลว่าความจริงไม่ตรงกับความเป็นจริง เราต้องนับถือผู้มีสติปัญญาอันเป็นเลิศที่พุทธเจ้านั่นไง ควรแก่การที่จะกราบจะไหว้ ไม่ใส่ใจเลย นะเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นอาวุธเนี่ยเป็นดอกบัว ไอ้ที่ดอกบัวมันบอกกงจักร เนี่ย ความคิดมันวิปลาส ปัญญามันวิปริต อย่าไปหาว่าพระพุทธเจ้าสอนนะพระพุทธเจ้าถอน ไม่ใช่สอนถอนเหล่านี้ มันมีมาก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้แล้วด้วย นั่นเลยปีนี้แหละ ปราบอธรรม มโหธรเทวีจะปราบอธรรม ก็จะได้ยินข่าวอะไรอะไร ที่มันไม่ใช่ล่อยหลอลงไปเรื่อยๆลาบคาบลงไปเรื่อยๆ อธรรมคนทำบาปทำกรรม จะได้รับผล รุนแรงหน่อย ทันตาหน่อย เร็วหน่อย ภายในชาตินี้อย่างเงี้ย ตื่นเต้นมาตลอดนะตั้งแต่ปีใหม่ นะ นั้นให้เชื่อมั่นในกรรมที่ทำในเช้านี้ว่าเป็นกรรมดี ผลที่ได้รับต้องดีแน่ๆเลย ทุกท่าน ทุกคนที่มีความเคารพในบารมี ที่ท่านกระทำในเช้านี้คือทานบารมี ไม่ใช่ของต่ำ ไม่ใช่อาธรรม รับพรเป็นภาษาบาลี